ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ตอนที่2การไหว้ขอพรกราบสักการะบูชารอยพระบาทณวัดพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมากล่าวถึงพระเจ้าทรงธรรมท่านผู้เป็น พระมหากษัตริย์นะคะผู้ก่อตั้งวัดพระพุทธบาทแห่งนี้นะคะเดี๋ยวอริยาจะพาไปชมถึงประวัติของท่านแล้วก็ประวัติการก่อสร้างนี้บางส่วนนะคะ สมเด็จพระเจ้าทรงธรรมทรงมีพระราชศรัทธาเลื่อมใส ในรอยพระพุทธบาทแห่งนี้จึงได้สถาปนาขึ้นเป็นมหาเจดียสถานทรงอุทิศเนื้อที่โยชน์หนึ่งโดยรอบรอยพระพุทธบาทถวายเป็นพุทธบูชาสำหรับบำรุงพระพุทธศาสนาแล้วก็ยังโปรดเกล้าให้ตัดถนนหนทางสร้างพระมณฑปครอบรอยพระพุทธบาทกำหนดให้เป็นพุทธเจดีย์และสร้างอารามวัตถุอื่นๆเช่นพระอุโบสถพระวิหารศาลาการประเรียนและเสนาศาสนสงฆ์เป็นต้นนะคะแล้วก็จัดเป็นสังฆารามพระองค์และพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ เสด็จพระราชดำเนินมานมัสการรอยพระพุทธบาทโดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารคและสถลมารคอย่างยิ่งใหญ่ในเดือน 3 แล้วก็เดือน 4 ถือเป็นพระราชประเพณีสืบมาจนถึงปัจจุบันวันนี้นะคะ ในช่วงที่อาริยายังเป็นสื่อมวลชนอยู่นะคะอาริยาก็จะได้ยินชื่อของพระเจ้าทรงธรรมแต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่อาริยานะคะได้มีโอกาสมากราบสักการะท่าน อย่างใกล้ชิดนะคะ สำหรับพระบรมราชานุสรณ์สมเด็จพระเจ้าทรงธรรมตั้งอยู่ตรงบริเวณด้านหลังของวัดพระพุทธบาทนะคะสามารถที่จะเข้ามาตรงฝั่ง ถ้ำประทุนได้ด้วย ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมกันกราบสักการะพระเจ้าทรงธรรมนะคะเพราะว่าอาริยาได้สอบถามทางพี่เจ้าหน้าที่ที่ท่านอยู่ตรงบริเวณแห่งนี้นะคะท่านบอกว่าที่นี่นะคะศักดิ์สิทธิ์มากขอพรเรื่องอะไรก็ขอให้สมปรารถนาได้ทุกอย่างเลยค่ะ เราก็ขอร่วมระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของท่านนะคะถ้าเกิดว่าไม่มีพระองค์แล้วก็จะไม่มีสถานที่ที่สำคัญแบบนี้แล้วก็เป็นสถานที่ที่สำคัญแห่งหนึ่งในจังหวัดสระบุรีอีกด้วยค่ะวัดพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี
ทรงธรรมพระมหากษัตริย์องค์ที่ 21 แห่งกรุงศรีอยุธยา ลูกของพระยาทศรสหลานพระนเรศวรมหาราช เป็นผู้ค้นพบรอยพระพุทธบาท เป็นผู้สร้างวัดพระพุทธบาท
กราบไหว้ขอพรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไปเดินซื้อของกินของฝากนะคะ กลับบ้านกันค่ะ กับตลาด วัดพระพุทธบาทนะคะ ตลาดวัดพระพุทธบาทจำหน่ายสินค้ามากมายนะคะ ของกินของใช้อุปโภคบริโภคธัญพืชต่างๆนะคะ ข้าวสารข้าวสวยต่างๆนะคะ แล้วก็ยังมีอื่นๆอีกมากมาย ขนมนะคะ แล้วก็ของกิน ที่ เราหาไม่ได้จากที่อื่น แต่ที่นี่มีจำหน่ายนะคะ สมุนไพรต่างๆ แล้วก็ของกินที่เป็นพวกถั่วธัญพืช แล้วก็ของผลไม้แช่อิ่มเยอะมากเลยค่ะ สิ่งหนึ่งที่ประทับใจในตลาดแห่งนี้นะคะ เขาจะให้เราชิมทุกร้านเลย ก่อนที่เราจะตัดสินใจเลือกซื้ออะไรกลับบ้านนะคะ เขาก็จะมีให้เราชิมทุกอย่าง แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ราคาไม่แพงเลยค่ะสำหรับตลาดที่นี่นะคะ อยากจะให้ทุกคนมาลองอุดหนุนดูนะคะ แล้วก็ของกินของฝากอร่อยมาก ราคาไม่แพง แล้วก็มาสนับสนุนพี่น้องนะคะ บ้านพระพุทธบาทด้วยกันค่ะ เดินมาอีกสักพักนะคะ ก็จะเจอกับของที่ระลึกค่ะ อาริยานะคะ โอ้โห ชอบมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานไม้ของที่ระลึกนะคะ หรือว่าจะเป็นของมงคลต่างๆนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่อาริยาประทับใจนั่นก็คืออันนี้ค่ะ เขาเรียกว่ากระดิ่งควายค่ะ เอาไปห้อยนะคะที่บ้านก็จะเสียงดังแบบนี้ละค่ะ โอ้โห ชอบมากเลย <laughs> อาริยาซื้อกลับมาด้วยนะคะ แต่ว่าจะเอาไปห้อยที่บ้าน แล้วข้างบ้านเขาจะรำคาญ จะชอบเหมือนเราหรือเปล่านะ เดินทางกลับบ้านกันจ้า